ขออนุญาตนำเรียนนะครับ งานมหกรรมผ้าและหัตถศิลป์ปีนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นปีแรกนะครับที่เกิดขึ้นในพื้นที่ของจังหวัดลำพูนนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ด้วยความ ประสานงานนะครับ ความใจดีของผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ ที่ได้เสนอขอรับการสนับสนุนงบประมาณนะครับ ซึ่งจริงๆก็ขอไปน่าจะหลายปีละแต่ว่าเพิ่งจะได้รับการจัดสรรมาในปีนี้นะครับ โดยผ่านทางสำนักงานท่องเที่ยวและกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดลำปางนะครับ แล้วก็ท่านก็ได้พิจารณานะครับ เห็นว่าจังหวัดลำพูนเนี่ยเป็นเมืองแห่งผ้า มหานครผ้านะครับ โดยเฉพาะในพื้นที่ของอำเภอป่าซางนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นอำเภอที่มีการจัดมหกรรมผ้าเนี่ยเป็นประจำทุกปีอยู่แล้วนะครับ ท่านก็เลยถือโอกาสที่ มาโหมโรงก่อนนะครับ ในช่วงของ 13 ถึง 16 กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้นะครับ โดยเฉพาะยิ่งก็คือผลิตภัณฑ์ผ้าในพื้นที่ของ 8 อำเภอ รวมถึงผลิตภัณฑ์โอท็อปอะไรต่างๆ ในพื้นที่ 8 อำเภอเนี่ยนะครับ ได้มาจัดงานในพื้นที่ของบริเวณบ้านดอนหลวงหมู่ที่ 7 ตำบลแม่แรง อำเภอป่าซางของจังหวัดลำพูนนะครับ ซึ่งก็ถือว่ามันจะทำให้เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจฐานรากนะครับทำให้ชุมชนเนี่ยได้มีรายได้เพิ่มขึ้นมานะครับ ก็ถือว่าเป็นโอกาสเป็นจังหวะที่ดีนะครับผมครับครับก็ฝากนะครับได้เตรียมตัวเตรียมใจนะครับ โดยเฉพาะยิ่งก็คือมันนี่ในกระเป๋านะครับ เตรียมมาเยอะๆนะครับ เพราะว่างาน ทั้ง 4 งานที่จะเกิดขึ้นในพื้นที่อำเภอป่าซางนะครับ ก็อย่างที่นำเรียนนะครับว่าเป็นงานที่เป็นของดีจริงๆนะครับ ที่พ่อแม่พี่น้องลำพูนนะครับ มีความมุ่งมั่นตั้งใจนะครับ เสื้อผลิตภัณฑ์ผ้าเนี่ยกว่าจะได้มาผืนหนึ่งเนี่ยต้องใช้เวลานะครับ กว่าจะได้เป็นชิ้นตรงนี้ขึ้นมานะครับ ก็คิดว่า ถ้าได้จำหน่ายออกไปนะครับพ่อแม่พี่น้องได้มาจับจ่ายออกไป ก็จะทำให้ ร้านค้านะครับ หรือว่าผู้เกี่ยวข้องเนี่ยอย่างที่ท่านพัฒนาการนำเรียนเมื่อสักครู่นะครับ ก็เป็นการหมุนเวียนกระตุ้นกันหลายกลุ่มหลายระบบด้วยกันนะครับแล้วจะทำให้เป็นการหมุนเวียนรายได้เศรษฐกิจชุมชนนะครับ ให้มีความเจริญเติบโตขึ้นด้วยนะครับผมครับ
ผอ.การท่องเที่ยวนะคะ
ค่ะ
ว่างานในวันนี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
คือกิจกรรมงานนะคะที่จะจัดขึ้น 13 ถึง 16 กุมภาพันธ์ 2568 นะคะ ที่ณบ้านดอนหลวงเนี่ยนะคะ จะเป็นชื่องานว่างานมหกรรมผ้าและหัตถศิลป์ถิ่นลำพูนนะคะ ซึ่งทางททท.สำนักงานลำปางนะคะ ก็เล็งเห็นว่างานนี้จะเป็นเสน่ห์ของจังหวัดลำพูนก็คือนำของดีแต่ละอำเภอเป็นเรื่องของผ้ามาจำหน่าย ซึ่งนักท่องเที่ยวสามารถที่จะวางแผนเดินทางท่องเที่ยวนะคะ ไม่ว่าจะ เดินทางท่องเที่ยวจากตัวอำเภอเมืองลำพูนนะคะ อาจจะร่วมโปรโมชั่นกับททท.ในเรื่องของการปั่นสำล้อตามรอยพี่จองพี่แคนเล่นได้เลยนะคะ อันนั้นก็ใช้เวลาประมาณชั่วโมงครึ่งนะคะ แล้วขับรถต่อมาที่บ้านดอนหลวงแห่งนี้นะคะ แล้วก็มาร่วมงานมหกรรมผ้านะคะ เมื่อมาดูช็อปผ้าเรียบร้อยซื้อของฝากในช่วงวันวาเลนไทน์ได้ ต่อจากนั้นสามารถที่จะขับรถนะคะ ไปเที่ยวนกดูนกยูงที่บ้านโฮ่งค่ะ มีแค่ถึงกุมภาพันธ์นี้เท่านั้นนะคะจะบอกเลยว่านกยูงลำแพนได้งดงามมากในช่วงหน้าหนาวนะคะ เวลาที่ดีที่สุดนะคะก็คือเวลาช่วงตอนบ่ายโมงค่ะ ช่วงบ่ายนกยูงจะออกมาพบปะนักท่องเที่ยวนะคะ แบบใกล้ชิดเลยนะคะ หลังจากนั้นสามารถที่จะขับรถไปที่อำเภอลี้ค่ะนะคะ ไปดู unseen นะคะของลำพูนก็คือน้ำตกก้อหลวง ตอนนี้สีเขียวมรกตเป็นรูปหัวใจนะคะ เขียวงดงามมากนะคะ ต่อจากนั้นถ้าใครยังมีเวลาก็สามารถที่จะไปชมวิวที่สวยมากที่แก่งก้อ สามารถล่องเรือไปชมโรงเรียนคิดถึงวิทยาได้ ทั้งหมดนี้คือเส้นทางเที่ยวตามรอยพี่จองเลยนะคะ อันนี้คืออยากจะแนะนำว่านอกจากที่จะท่องเที่ยวลำพูนแล้วนะคะ low carbon สามล้อแล้วก็คือมาช็อปในเรื่องของแฟชั่นที่ลำพูนนะคะ แล้วไปชมในเรื่องของ must see ก็คือเป็นเรื่อง unseen น้ำตกสีเขียวเนี่ยค่ะที่ไม่เหมือนใครนะคะ ที่อำเภอลี้จังหวัดลำพูนได้นะคะ แล้วอย่าลืมนะคะ เราต้อง must taste ด้วยนะคือชิมอาหารเด่นนะคะ ของลำพูนไม่ว่าจะเป็นก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นลำไย กาแฟลำไยตูมๆก็มีเค้กลำไยข้าวซอยลำไยนะคะ หรือว่าอาหารถิ่นของอำเภอลี้ก็ได้นะคะ ก็ทั้งหมดทั้งมวลนี้อยากจะขอเชิญชวนนักท่องเที่ยว ท่านจะได้สัมผัสเสน่ห์เต็มๆเลยค่ะ ของจังหวัดลำพูนในช่วง 13-16 กุมภาพันธ์นี้อย่างแน่นอนเลยค่ะ
พี่น้องนักรบมหกรรมผ้าลำพูนได้ขายได้ 36 ล้านบาทนะครับใน 9 วันนะครับ ซึ่งยอดรวมของโอท็อปลำพูนเฉพาะผ้านะครับในปี 2567 ที่ผ่านมานะครับ 900 ล้านบาท เศษเกือบพันล้านนะครับ เฉพาะผ้าอย่างเดียวนะครับ ไม่ได้รวมสินค้าโอท็อปประเภทอื่น